มาดูไอ้ถังสองร้อยลิตรที่ทำเป็นเตานะครับ เนี่ยครับ หันน้ำไปทางนู้นกัน เนี่ยมันมีตะแกรงหันไปทางนู้นไกลๆไปเลยดิ มีตะแกรงกั้นไว้เห็นไหม นี่ครับ อันนี้ตะแกรงก็ไม่ได้ทำพิธีพิถันอะไรแค่ไม่ให้ก้อนมันตก เนี่ยประมาณ ถังมันมีสามข้อ ถังมีสามข้อเนี่ยหนึ่ง หรือถ้าไม่มีข้อก็วัดเอา แบ่งเป็นสามส่วนเอาใส่น้ำเข้าไปใส่น้ำเข้าไป แบ่งเป็นสามส่วนเนี่ย หนึ่งส่วนสองส่วนสามส่วนส่วนที่สามเนี่ยทำตะแกรงมาแค่นี้ครับกันก้อนตก ออกเป็นขาเหล็กอะไรก็ได้ถ้าเอาอิฐเข้าไปพื้นที่น้ำมันจะน้อย ครับผม ใส่เข้าไปอีก ให้น้ำเอาหันไปทางนู้น หันอ่า ใส่เข้าไปให้น้ำต่ำกว่าตะแกรงประมาณเนี้ย ต่ำลงกับตะแกรงประมาณ ห้าเซนหรือสิบเซนเนี่ยใช้มือวัดเอาก็ได้ ไม่ใช่ให้มันมาเสมอใส่เข้าไป ครับ แล้วก็ เอาก้อนมาตั้งเรียง ไอการวิธีการเรียงก้อนก็แล้วแต่คุณ มันจะเรียงยังไงก็ได้ นะครับแค่ทำตะแกรงก้อนเราทำใหญ่แค่ไหนอะแค่เอาเอาออกก่อน เนี่ยเอาก้อนลงตั้งแบบนี้ นะครับ อ่าเรียงรอบๆไป อันนี้วิธีนี้มันมันคนเราพอทำแล้วมันคิดออกเองอะครับว่าจะเรียงยังไงให้มันเต็มถังแล้วก้อนที่อัดไว้มัน มันทำยังไงให้มันหมด อ่าแล้วก็ข้างบนก็ใช้ถุงพลาสติกหนาๆผ้าคลุมบ่ออะไรก็ได้มาตัดคลุม ก็คือไม่มีอะไรมาก บางคนสงสัยว่าจะนึ่งยังไงก็เลยต้องมาบอก อ่าถ้า เขาไอ้ดูแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยถ้าใครสงสัยก็โทรมาถาม โทรมาถามเอาอีกหน่อยหนึ่งนะครับความละเอียด คือศูนย์เก้า เจ็ด สามศูนย์หกเก้าห้าห้าสี่ ครับผมศูนย์เก้าเจ็ดสามศูนย์หก เก้าห้าห้าสี่ครับ โทรมาสอบถามได้ อันนี้ก็ฝากกดติดตามฝาก กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับผมขอบพระคุณมากครับ